คืนหนึ่งในวัดเก่าแก่ที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าใจกลางหมู่บ้านที่เงียบสงัด เสียงระฆังลอยมาตามลมชวนให้หัวใจเต้นแรง พระสงฆ์รูปหนึ่งกำลังเดินท่ามกลางแสงเทียนที่ส่องสลัว เห็นเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ เสียงฝีเท้าเบาๆของคนลึกลับสะท้อนในโถงวัดสร้างความรู้สึกตึงเครียดและหวาดระแวงในหมู่ชาวบ้าน ทุกคนรู้สึกว่าความลับครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะมันอาจเปลี่ยนชะตากรรมของประเทศไทยทั้งหมด พระสงฆ์คนนั้นถือสมุดบันทึกโบราณที่มีตัวอักษรลึกลับ ซึ่งเชื่อกันว่าผู้ที่เข้าใจข้อความในนั้นจะได้รู้ความจริงที่รัฐบาลและผู้มีอำนาจพยายามปกปิดมานานหลายทศวรรษ เสียงกระซิบจากผนังเก่า เสียงลมหายใจที่ไม่คุ้นเคย และความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจับตามองทุกย่างก้าว ทำให้ค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยความระทึกขวัญ และชาวบ้านบางคนเริ่มตั้งคำถามว่าพระสงฆ์ที่พวกเขานับถืออาจมีบทบาทมากกว่าที่ใครคิด พระสงฆ์คนนั้นค่อยๆ เปิดสมุดบันทึกโบราณด้วยมือสั่นเล็กน้อย ข้างในเต็มไปด้วยรอยเขียนที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เมื่อแสงเทียนตกกระทบ ทุกตัวอักษรดูเหมือนมีชีวิต และบางครั้งก็ส่งเสียงกระซิบเบาๆที่ทำให้หัวใจของ ผู้ฟังเต้นแรงขึ้น ชาวบ้านที่ซุ่มดูอยู่ด้านนอกโบสถ์เริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เกินธรรมชาติ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ราวกับกำลังสื่อสารคำเตือน พระสงฆ์หยิบแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาเขียนข้อความด้วยหมึกดำขลับ ข้อความนั้นเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลับที่เกิดขึ้นในอดีตของชาติ และเรื่องราวของผู้มีอำนาจที่พยายามปิดบังความจริงมานานหลายสิบปี ทันใดนั้นประตูวัดเปิดกระแทกด้วยแรงจนเสียงก้องไปทั่วโบสถ์ ชายชุดดำลึกลับปรากฏตัวขึ้น เขาไม่ได้เดินแต่เหมือนลอยเข้ามา และจ้องมองพระสงฆ์ด้วยสายตาที่เย็นชา ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างใจเต้นรัว ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าชะตากรรมของหมู่บ้านและประเทศชาติกำลังถูกกำหนดอยู่ในค่ำคืนนั้น พระสงฆ์ค่อยๆ พูดออกมาด้วยเสียงต่ำ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้นี้ มันจะเปลี่ยนทุกสิ่งที่ทุกคนเคยเชื่อ มือของเขาสั่นระริกเมื่อชี้ไปที่สมุดบันทึก เสียงเทียนลู่ลมเหมือนพยายามเตือนอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ พระสงฆ์คนนั้นรู้ว่าหากข้อมูลนี้รั่วไหลออกไป ชีวิตหลายคนจะไม่ปลอดภัย และบางส่วนของอำนาจสูงสุดในประเทศจะสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน บรรยากาศในวัดเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกเสียงรอบตัวกลายเป็นเสียงเตือนภัย พระสงฆ์เริ่มถอดรหัสตัวอักษรในสมุดอย่างรวดเร็ว ขณะที่ชายชุดดำยังคงยืนเงียบเฉยราวกับรู้ล่วงหน้าทุกความเคลื่อนไหวของเขา ชาวบ้านบางคนเริ่มกลั้นหายใจ ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เพราะรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่อยู่เหนือธรรมชาติ และเมื่อพระสงฆ์เริ่มพูดประโยคถัดไป ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้พระพุทธรูปก็เริ่มเผยตัวช้าๆ พระสงฆ์ค่อยๆ พลิกหน้าสมุดบันทึกทีละหน้า ข้อความลึกลับที่เขียนด้วยหมึกดำขลับเริ่มเผยให้เห็นชัดเจนขึ้น บางตัวอักษรเหมือนส่องประกายแสงจางๆ ราวกับพยายามส่งสัญญาณบางอย่างไปยังผู้ที่เข้าใจ ภายในสมุดมีเรื่องราวของอดีตชาติไทยที่ถูกลืม ความลับของผู้มีอำนาจ และพิธีกรรมลับที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นวัดหลายแห่ง ข้อมูลบางส่วนเกี่ยวข้องกับความร่ำรวยและอำนาจที่ถูกซ่อนไว้หลายชั่วอายุคน ชาวบ้านที่แอบดูอยู่ด้านนอกเริ่มรู้สึกถึงความร้อนราวกับมีพลังบางอย่างไหลผ่านร่างกาย พวกเขาเห็นแสงสีทองอ่อนๆลอยขึ้นมาจากฐานพระพุทธรูป พระสงฆ์ค่อยๆ วางมือบนฐานพระพุทธรูปและอ่านบทสวดมนต์ที่ไม่มีใครเคยได้ยิน เสียงของเขาดังก้องในโบสถ์และสะท้อนออกไปกลางป่าราวกับกำลังปลุกสิ่งที่หลับใหลมานานหลายร้อยปี ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นดังก้องขึ้นมาจากด้านหลังชายชุดดำที่ยืนอยู่พระสงฆ์รู้สึกถึงความอันตราย แต่เขาไม่ได้หวาดกลัวเขาเข้าใจดีว่าหน้าที่ของเขาคือการเปิดเผยความจริงแม้ว่าชีวิตจะตกอยู่ในความเสี่ยงชายชุดดำเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ ความเย็นจากร่างกายเขาทำให้อากาศรอบตัวหนาวเยือกชาวบ้านที่ซุ่มอยู่ด้านนอกต่างตัวแข็งทื่อแต่พระสงฆ์ยังคงตั้งสมาธิ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ พระสงฆ์พูดเสียงต่ำเสียงเขาก้องไปทั่วโบสถ์เหมือนสะท้อนในอากาศชายชุดดำยิ้มเย็นๆราวกับรู้ทุกสิ่งแต่พระสงฆ์กลับไม่ถอยเขาเปิดหน้าสมุดที่มีรอยเขียนสีแดงสดและอ่านข้อความลับที่บ่งบอกถึงความจริงเกี่ยวกับการปกครองและความลับที่ทำให้ประเทศชาติเข้าสู่ความวุ่นวายหลายครั้ง ขณะที่พระสงฆ์อ่านข้อความลับเสียงแผ่นดินรอบวัดสั่นสะเทือนเล็กน้อยแสงเทียนสลัวลงแล้วสว่างขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนตอบสนองต่อคำพูดของเขาชาวบ้านเริ่มเห็นภาพลางๆของเหตุการณ์ในอดีตปรากฏขึ้นกลางอากาศมีผู้คนบางคนที่เคยมีบทบาทในประวัติศาสตร์ถูกแสดงตัวเป็นเงาลางๆราวกับพวกเขาถูกเรียกมาพยานความจริง ชายชุดดำเริ่มเคลื่อนไหวเร็วขึ้นเขาพยายามเข้ามาขัดขวางพระสงฆ์แต่ทันใดนั้นแสงสีทองจากพระพุทธรูปปกป้องพระสงฆ์รอบตัวราวกับสร้างกำแพงพลังชายชุดดำพยายามฝ่ากำแพงแต่เหมือนถูกแรงลึกลับดึงกลับทำให้เขาเสียหลักและหยุดชะงักชาวบ้านที่ซุ่มดูเริ่มรู้สึกถึงพลังศักดิ์สิทธิ์และเริ่มเข้าใจว่าพระสงฆ์คนนี้ไม่ใช่เพียงผู้รักษาศาสนาแต่เขาเป็นผู้รักษาความจริงที่เกี่ยวพันกับชะตากรรมของชาติ สมุดบันทึกยังคงเผยข้อมูลต่อไปบอกเรื่องราวของความลับใต้พระพุทธรูปที่ซ่อนสมบัติและเอกสารสำคัญที่อาจเปลี่ยนการเมืองและความมั่งคั่งของประเทศไปตลอดกาลพระสงฆ์ค่อยๆจดจำทุกตัวอักษรและวางแผนว่าจะเปิดเผยให้ชาวบ้านและผู้ที่ควรรับรู้ความรู้สึกตึงเครียดในวัดยังไม่ลดลงแต่กลับทวีความลึกลับมากขึ้นเสียงลมเสียงกระซิบและแสงเทียนสลัวกลายเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมลับที่เริ่มเผยความจริง ตอนนี้พระสงฆ์ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะทำอย่างไรกับข้อมูลทั้งหมดนี้การเปิดเผยอาจเปลี่ยนชีวิตของเขาและชาวบ้านแต่การปิดบังก็ทำให้ความลับถูกเก็บไว้นานต่อไปชายชุดดำยังคงจ้องมองทุกการเคลื่อนไหวเหมือนรอจังหวะพระสงฆ์ค่อยๆหยิบปากกาโบราณขึ้นมาเขียนข้อความสำคัญลงไปอีกครั้งขณะที่บรรยากาศในวัดเต็มไปด้วยความลึกลับและพลังที่เกินมนุษย์เข้าใจ พระสงฆ์ค่อยๆวางปากกาลงบนสมุดบันทึกมือของเขาสัมผัสร่องรอยตัวอักษรที่สลักอยู่บนหน้ากระดาษรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไหลผ่านร่างกายขณะที่ชายชุดดำก้าวเข้าใกล้มากขึ้นเสียงฝีเท้าของเขาแผ่วเบาเหมือนกระซิบลึกลับแต่พระสงฆ์กลับนิ่งสงบราวกับกำลังสื่อสารกับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติภายในโบสถ์แสงเทียนเริ่มเต้นรำรอบๆพระพุทธรูปราวกับต้องการชี้นำบางสิ่ง ชาวบ้านที่ซุ่มอยู่ด้านนอกเริ่มเห็นรอยแสงเรืองรองที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้โบราณพวกเขารู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์และความลึกลับปกคลุมวัดชายชุดดำยิ้มเย็นแต่สายตาของเขาแสดงถึงความกังวลพระสงฆ์ค่อยๆเปิดหน้าสมุดอีกหน้ามีแผนภาพและสัญลักษณ์ที่ชี้ไปยังสถานที่ลับใต้โบสถ์ซึ่งเป็นที่เก็บเอกสารสำคัญและสมบัติของชาติที่ถูกซ่อนมากว่า100 ปี ทันใดนั้นเสียงแผ่นดินดังขึ้นเบาๆเหมือนเตือนให้ทุกคนระวังพระสงฆ์ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าผ้าสีแดงเก่าและดึงกุญแจโบราณออกมามันมีรูปร่างแปลกประหลาดและสลักลวดลายเหมือนตัวอักษรในสมุดเขาเดินไปยังฐานพระพุทธรูปพร้อมชายชุดดำที่ตามมาอย่างไม่ลดละ เมื่อพระสงฆ์ไขกุญแจเสียงกึกก้องดังขึ้นจากใต้พื้นไม้เก่าประตูลับเปิดออกเผยให้เห็นบันไดลงไปสู่ห้องใต้ดินมืดสนิทความมืดนั้นไม่ธรรมดามันราวกับกลืนทุกแสงที่เข้ามาแต่พระสงฆ์กลับก้าวลงไปอย่างมั่นใจชายชุดดำตามมาด้วยความระมัดระวังแต่แสงจากสมุดบันทึกที่พระสงฆ์ถืออยู่เริ่มเรืองรองเป็นสีทองทำให้เขาไม่สามารถเข้าใกล้ได้ ด้านล่างห้องใต้ดินเต็มไปด้วยกล่องเก็บเอกสารโบราณและสมบัติที่ถูกลืมพระสงฆ์หยิบเอกสารที่สำคัญที่สุดออกมามันเป็นสมุดบัญชีและจดหมายลับที่บ่งบอกถึงการสมรู้ร่วมคิดของผู้มีอำนาจในอดีตและเอกสารบางฉบับยังเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญของประเทศที่ไม่เคยมีใครรู้ ชาวบ้านที่แอบดูอยู่ด้านบนเริ่มเข้าใจว่าความลับนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของพวกเขาและประเทศชาติพลังลึกลับที่ล้อมรอบพระสงฆ์เริ่มชัดเจนขึ้นแสงทองส่องจากสมุดบันทึกไปทั่วห้องใต้ดินชายชุดดำพยายามเข้าใกล้แต่แรงบางอย่างดึงเขากลับพระสงฆ์พูดเบาๆกับตัวเองราวกับกำลังสื่อสารกับวิญญาณผู้รักษาความจริง นี่คือสิ่งที่จะเปิดเผย ความจริงทั้งหมดที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง เสียงลมและเสียงน้ำหยดในห้องใต้ดินกลายเป็นเสียงเตือนภัยและคำสั่งในเวลาเดียวกันพระสงฆ์ค่อยๆจัดเอกสารเรียงเป็นลำดับเขารู้ดีว่าการเปิดเผยข้อมูลนี้อาจทำให้เขาและชาวบ้านตกอยู่ในอันตรายแต่ถ้าปิดบังความลับจะยังคงซ่อนอยู่และส่งผลร้ายต่อชาติหลายรุ่น ขณะที่เขากำลังเตรียมพร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดแสงทองจากสมุดบันทึกฉายออกมาเป็นภาพเหตุการณ์ในอดีตทั้งภาพของผู้มีอำนาจที่ทรยศาสตร์การสมรู้ร่วมคิดและความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปชายชุดดำยืนอยู่ตรงนั้นอย่างตื่นตระหนกแต่ยังไม่ละสายตาพระสงฆ์กลับมุ่งมั่นที่จะนำความจริงสู่สายตาของชาวบ้านและประเทศชาติพระสงฆ์ค่อยๆยกสมุดบันทึกขึ้นสูงแสงทองจากตัวอักษรสะท้อนออกมาทั่วห้องใต้ดินเหมือนมีชีวิตชายชุดดำพยายามก้าวเข้ามาใกล้แต่แรงลึกลับที่เกิดจากสมุดบันทึกผลักเขาออกไปร่างเขาสั่นสะเทือนราวกะ ถูกพลังบางอย่างต้านทานเขามองพระสงฆ์ด้วยสายตาที่ผสมระหว่างความกลัวและความโกรธ พระสงฆ์เริ่มอ่านออกเสียงข้อความลับทีละประโยค เสียงของเขาดังก้องไปทั่วห้องใต้ดินและสะท้อนออกไปยังโบสถ์ข้างบนชาวบ้านที่ซุ่มดูต่างรู้สึกถึงพลังอำนาจที่ลึกลับทุกคนต่างเงียบสงัดรอฟังพระสงฆ์พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ถูกซ่อนเร้นความลับของผู้มีอำนาจที่แอบสมรู้ร่วมคิดการลักลอบเก็บสมบัติและเอกสารสำคัญที่สามารถเปลี่ยนทิศทางของประเทศชาติ ทันใดนั้นภาพลางๆของอดีตปรากฏขึ้นกลางห้องใต้ดินเป็นภาพของผู้คนที่เกี่ยวข้องกับความลับนั้นราวกับพวกเขาถูกเรียกมาสู่ปัจจุบันพระสงฆ์ชี้ไปที่ภาพหนึ่งแล้วพูดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของทุกความจริงเสียงลมและเสียงน้ำหยดสลับกับเสียงเขาสร้างบรรยากาศลึกลับและชวนขนลุก ชายชุดดำไม่ยอมแพ้เขาพยายามเข้ามาใกล้พระสงฆ์อีกครั้งแต่แสงทองจากสมุดบันทึกปกป้องพระสงฆ์ไว้ราวกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่พระสงฆ์หายใจลึกและอ่านต่อไปข้อความในสมุดบ่งบอกถึงการปกปิดความจริงของผู้มีอำนาจหลายรุ่นการใช้ความลับเพื่อควบคุมประชาชนและวิธีที่จะเปิดเผยความจริงโดยไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมต่อผู้บริสุทธิ์ ขณะที่พระสงฆ์อ่านออกเสียงเสียงแผ่นดินรอบวัดเริ่มสั่นสะเทือนเล็กน้อยประตูโบสถ์ข้างบนถูกลมกระแทกจนแกว่งไปมาแสงเทียนเต้นระบำรอบๆพระพุทธรูปราวกับตอบสนองต่อข้อความที่ถูกเปิดเผยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เริ่มเข้าใจว่าพระสงฆ์คนนี้ไม่เพียงแต่เป็นผู้รักษาศาสนาแต่เขาเป็นผู้รักษาความจริงที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของชาติ พระสงฆ์หยุดพักชั่วครู่มองไปที่ชายชุดดำด้วยสายตาที่นิ่งสงบคุณสามารถเลือกทางของคุณได้เขาพูดเบาๆแต่ชัดเจนชายชุดดำชะงักไปราวกับถูกสะกดพระสงฆ์ก้าวเข้าใกล้สมุดบันทึกอีกครั้งและเริ่มจัดเรียงเอกสารที่เกี่ยวข้องกับความลับทั้งหมดเพื่อเตรียมเปิดเผยให้ชาวบ้านและผู้ที่ควรรับรู้ แสงทองจากสมุดบันทึกส่องไปทั่วห้องใต้ดินเผยให้เห็นเอกสารลับสมุดบัญชีโบราณและจดหมายที่บ่งบอกถึงความสมรู้ร่วมคิดพระสงฆ์หยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาเป็นจดหมายที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ใหญ่ของชาติชายชุดดำไม่สามารถเข้าใกล้ได้แสงทองกั้นเขาไว้พระสงฆ์เริ่มอ่านข้อความให้ชาวบ้านด้านบนได้ยินราวกับพลังจากสมุดบันทึกส่งเสียงผ่านกำแพง เสียงลมเสียงน้ำหยดและเสียงของพระสงฆ์ผสมกันอย่างแปลกประหลาดทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนมีชีวิตชาวบ้านเริ่มเห็นภาพของอดีตปรากฏขึ้นรอบๆวัดพวกเขาเห็นเหตุการณ์ที่ถูกปิดบังหลายสิบปีและเริ่มเข้าใจว่าความลับใต้พระพุทธรูปมีผลต่อชะตากรรมของประเทศอย่างแท้จริงพระสงฆ์ค่อยๆเดินสำรวจห้องใต้ดินแสงทองจากสมุดบันทึกส่องกระจายไปทั่วรอบๆทำให้เห็นเอกสารเก่าสมุดบัญชีและวัตถุโบราณที่ซ่อนอยู่หลายชิ้นเขาจับจดหมายฉบับหนึ่งที่มีตราประทับเก่าแก่เปิดออกแล้วอ่านด้วยเสียงต่ำแต่ชัดเจนทุกตัวอักษรบนกระดาษราวกับส่องแสง ออกมาเองข้อมูลในนั้นเกี่ยวข้องกับความลับของผู้มีอำนาจในอดีตการสมรู้ร่วมคิดและเอกสารลับที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางการเมืองและความมั่งคั่งของประเทศ ชาวบ้านที่อยู่ด้านบนโบสถ์เริ่มได้ยินเสียงพระสงฆ์อ่านออกเสียงอย่างช้าๆแต่ทรงพลังทำให้ทุกคนเงียบสงัดทุกคำพูดเหมือนกระแทกเข้าไปในจิตใจของผู้ฟังแสงเทียนรอบโบสถ์เต้นรำราวกับรับรู้ความจริงที่กำลังถูกเปิดเผยชายชุดดำยืนมองด้วยความตระหนกแต่ก็ยังไม่ถอยเขาเริ่มเข้าใจว่าพลังบางอย่างกำลังปกป้องพระสงฆ์ พระสงฆ์หยิบเอกสารอีกหลายฉบับเรียงต่อกันมีทั้งสมุดบัญชีโบราณแผนที่ลับและจดหมายส่วนตัวของผู้มีอำนาจเก่าทุกอย่างชี้ไปยังพิธีกรรมลับและแผนการสมรู้ร่วมคิดที่ถูกซ่อนมาหลายชั่วอายุคนขณะเดียวกันภาพลางๆของอดีตปรากฏขึ้นกลางอากาศรอบห้องใต้ดินชายชุดดำมองเห็นตัวเองและผู้คนบางคนปรากฏอยู่ในเงาภาพอดีต พระสงฆ์ค่อยๆจัดเอกสารให้เป็นระเบียบเพื่อเตรียมเปิดเผยความจริงต่อสาธารณะแต่ทันใดนั้นเสียงลมแรงพัดเข้ามาในห้องใต้ดินประตูปิดกระแทกจนเกิดเสียงดังก้องสร้างความตึงเครียดอย่างยิ่งชาวบ้านด้านบนเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นบางคนเริ่มกลั้นหายใจพลังลึกลับที่ล้อมรอบพระสงฆ์เริ่มชัดเจนขึ้นแสงทองจากสมุดบันทึกส่องออกไปถึงห้องโถงและกำแพงวัด ชายชุดดำพยายามเข้ามาใกล้พระสงฆ์อีกครั้ง แต่แรงบางอย่างดึงเขากลับ เขาก้าวต่อไม่ได้ พระสงฆ์หยุดและพูดเสียงต่ำ ทุกสิ่งที่ถูกซ่อนไว้นี้ จะถูกเปิดเผยเพื่อชาติ เพื่อความจริง เพื่ออนาคตของทุกคน เสียงเขาก้องกังวานเหมือนสะท้อนไปทั่ววัด ทันใดนั้นพระสงฆ์ค่อยๆ เปิดเอกสารฉบับสำคัญที่สุดออก เอกสารนั้นเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางการเมืองและความลับของผู้มีอำนาจที่ซ่อนอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปหลายแห่งในประเทศไทย ชาวบ้านที่ซุ่มอยู่ด้านบนเห็นแสงทองส่องลอดหน้าต่างไม้ รู้สึกถึงพลังและความจริงที่กำลังถูกเผย ความลับที่ถูกปกปิดมานานหลายสิบปีกำลังจะปรากฏต่อสายตา แสงทองจากสมุดบันทึกฉายภาพเหตุการณ์ในอดีต ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับความลับปรากฏตัวเป็นเงาลางๆ พระสงฆ์หยิบจดหมายอีกฉบับขึ้นมาอ่าน มันชี้ให้เห็นว่าการปกปิดความจริงทำให้ชาติผ่านเหตุการณ์ล้มเหลวหลายครั้ง แต่ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมที่จะถูกเปิดเผย ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันรอบวัด พวกเขาได้ยินเสียงพระสงฆ์อ่านออกเสียง เริ่มเข้าใจว่าความลับนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของอดีต แต่เกี่ยวพันกับชีวิตและอนาคตของพวกเขาเอง ชายชุดดำมองทุกอย่างด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่สามารถหยุดยั้งพลังจากสมุดบันทึกได้ พระสงฆ์หยุดชั่วครู่ มองไปรอบๆ แล้วพูดว่า ทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยน ชะตากรรมของชาติจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พระสงฆ์ค่อยๆ ก้าวไปยังมุมลึกของห้องใต้ดิน แสงทองจากสมุดบันทึกส่องสว่างราวกับมีชีวิต ขณะที่ชายชุดดำยังคงพยายามเข้ามาใกล้ แต่แรงลึกลับจากสมุดบันทึกผลักเขาออกไป พระสะงอวางเอกสารสำคัญไว้บนโต๊ะเก่า เปิดสมุดบัญชีโบราณที่มีรอยสลักเป็นตัวอักษรโบราณชัดเจน ข้อมูลที่อยู่ในนั้นไม่ได้เป็นเพียงตัวเลข แต่บ่งบอกถึงการสมรู้ร่วมคิด การโกง และความลับของผู้มีอำนาจในอดีต ชาวบ้านด้านบนเริ่มเห็นแสงสีทองลอดผ่านหน้าต่างไม้ ราวกับมีบางสิ่งกำลังสื่อสารกับพวกเขา ภาพลางๆ ของอดีตปรากฏขึ้นรอบวัด เหตุการณ์ทางการเมืองและพิธีกรรมลับที่ถูกซ่อนมานานเริ่มชัดเจนขึ้น พระสงฆ์อ่านออกเสียงข้อความสำคัญอย่างช้าๆ แต่เต็มไปด้วยพลัง ทุกคำพูดสะกดผู้ฟังและสร้างแรงสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณ ชายชุดดำเริ่มรู้สึกถึงความเหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถฝ่าฝืนได้ เขาถอยหลังไปโดยไม่ทันตั้งตัว พระสงฆ์หยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมา มันเป็นเอกสารลับที่เชื่อมโยงกับการสมรู้ร่วมคิดหลายรุ่น การปกปิดความจริงที่ส่งผลต่อชะตากรรมของประเทศหลายสิบปี และวิธีที่จะเปิดเผยข้อมูลนี้โดยไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมต่อประชาชน ทันใดนั้นเสียงลมแรงพัดเข้ามาในห้องใต้ดิน ประตูปิดกระแทกจนเกิดเสียงดังก้อง แสงเทียนเต้นรำรอบๆ พระพุทธรูป ชาวบ้านด้านบนเริ่มได้ยินเสียงอ่านออกเสียงและเห็นภาพอดีตปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ บางภาพเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ประเทศเข้าสู่ความวุ่นวาย ชายชุดดำเริ่มหวาดกลัว แต่ก็ยังไม่ละสายตาจากสมุดบันทึก พระสงฆ์ค่อยๆ จัดเอกสารทั้งหมด เรียงลำดับเหตุการณ์และเปิดเผยวิธีการที่สามารถคลี่คลายความลับทั้งหมดโดยไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรม ชาวบ้านเริ่มเข้าใจว่าความลับใต้พระพุทธรูปไม่ใช่เพียงสมบัติหรือเอกสาร แต่เป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของชาติ พระสงฆ์หันไปมองชายชุดดำและพูดเสียงนิ่ง นี่คือความจริง คุณจะอยู่ข้างใคร แสงทองจากสมุดบันทึกส่องไปทั่วห้องใต้ดินเผยให้เห็นเอกสารลับสมุดบัญชีโบราณจดหมายและแผนที่ลับที่ชี้ไปยังสถานที่สำคัญหลายแห่งชายชุดดำพยายามเข้าใกล้แต่ถูกแรงลึกลับดึงกลับพระสงฆ์หยิบปากกาโบราณขึ้นมาจดบันทึกสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อเตรียมเปิดเผยต่อสาธารณะ ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันรอบวัดทุกคนได้ยินเสียงอ่านออกเสียงของพระสงฆ์และเห็นภาพอดีตปรากฏชัดขึ้นพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าความลับนี้เกี่ยวพันกับชีวิตและอนาคตของพวกเขาพระสงฆ์ค่อยๆพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนชาติของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพระสงฆ์ค่อยๆเดินไปยังมุมลึกของห้องใต้ดินมือของเขายังถือสมุดบันทึกโบราณแสงทองจากตัวอักษรสะท้อนบนใบหน้าทำให้เห็นความมุ่งมั่นอย่างชัดเจนชายชุดดำพยายามเข้าใกล้แต่แรงลึกลับจากสมุดบันทึกดึงเขาออกไปพระสงฆ์เปิดเอกสารสำคัญอีกฉบับซึ่งเป็นจดหมายลับ ที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ทางการเมืองหลายสิบปีที่ผ่านมา ข้อความในจดหมายเปิดเผยเรื่องราวของผู้มีอำนาจที่สมรู้ร่วมคิดเพื่อควบคุมชาติและวิธีการที่พวกเขาปกปิดความจริงใต้ฐานพระพุทธรูปหลายแห่งในประเทศไทยเอกสารเหล่านี้ไม่ใช่เพียงตัวอักษรธรรมดา แต่มีรหัสลับที่สามารถตีความเป็นแผนการสมรู้ร่วมคิดที่ยังคงส่งผลต่ออนาคตของประเทศพระสงฆ์หยิบปากกาโบราณขึ้นมาและเริ่มจดบันทึกข้อมูลสำคัญเพิ่มเติมเพื่อเตรียมพร้อมเปิดเผยต่อชาวบ้านและประชาชน ชาวบ้านที่อยู่ด้านบนโบสถ์เริ่มได้ยินเสียงอ่านออกเสียงพวกเขาเห็นแสงทองลอดผ่านหน้าต่างไม้และภาพลางๆของอดีตปรากฏขึ้นรอบวัดเป็นภาพเหตุการณ์ลับที่พวกเขาไม่เคยรู้ทั้งการสมรู้ร่วมคิดการปกปิดเอกสารและการเก็บสมบัติใต้พระพุทธรูปพระสงฆ์อ่านออกเสียงอย่างช้าๆแต่เต็มไปด้วยพลังทุกคำพูดสะกดผู้ฟังและสร้างแรงสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณ ชายชุดดำเริ่มหวาดกลัวเขาเห็นว่าพลังเหนือธรรมชาติที่ล้อมรอบพระสงฆ์ไม่สามารถฝ่าฝืนได้แม้เขาพยายามเข้ามาใกล้แสงทองจากสมุดบันทึกปกป้องพระสงฆ์ไว้เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่พระสงฆ์หยุดพักเล็กน้อยมองไปรอบๆห้องใต้ดินแล้วพูดเสียงหนักแน่นนี่คือความจริงทั้งหมดสิ่งที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายชั่วอายุคนจะถูกเปิดเผยเพื่อชาติเพื่อประชาชนเพื่ออนาคตของทุกคน ทันใดนั้นแสงทองจากสมุดบันทึกฉายภาพอดีตอย่างชัดเจนผู้คนที่เกี่ยวข้องกับความลับปรากฏตัวเป็นเงาลางๆภาพเหตุการณ์ทางการเมืองและพิธีกรรมลับที่ถูกปกปิดมานานหลายสิบปีเริ่มเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตชาวบ้านที่ซุ่มอยู่ด้านบนเริ่มเข้าใจว่าความลับใต้พระพุทธรูปไม่ใช่เพียงสมบัติหรือเอกสารแต่เป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของชาติ พระสงฆ์ค่อยๆจัดเอกสารทั้งหมดเรียงตามลำดับเหตุการณ์เขาเปิดเผยวิธีการที่จะคลี่คลายความลับทั้งหมดโดยไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมชาวบ้านเริ่มตระหนักถึงความสำคัญทุกคนเงียบสงัดและรอฟังขณะที่ชายชุดดำมองทุกสิ่งด้วยความหวาดกลัวแต่ไม่สามารถหยุดพลังจากสมุดบันทึกได้ พระสงฆ์หยิบสมุดบัญชีโบราณและจดหมายลับอีกหลายฉบับขึ้นมาอ่านทุกอย่างเชื่อมโยงกันชัดเจนว่าการปกปิดความจริงของผู้มีอำนาจทำให้ชาติผ่านความวุ่นวายหลายครั้งแต่ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมที่จะถูกเปิดเผยพระสงฆ์หันไปมองชาวบ้านและพูดเสียงนิ่งทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของชาติจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แสงทองจากสมุดบันทึกส่องออกไปทั่ววัดเผยให้เห็นเอกสารลับสมุดบัญชีโบราณจดหมายและแผนที่ลับที่ชี้ไปยังสถานที่สำคัญหลายแห่งชาวบ้านเริ่มรวมตัวรอบวัดทุกคนได้ยินเสียงพระสงฆ์อ่านออกเสียงและเห็นภาพอดีตปรากฏชัดขึ้นพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าความลับนี้เกี่ยวพันกับชีวิตและอนาคตของพวกเขาเอง พระสงฆ์หยุดหายใจชั่วครู่มองไปรอบๆห้องใต้ดินแสงทองจากสมุดบันทึกส่องกระจายไปทั่วทำให้เห็นเอกสารเก่าสมุดบัญชีจดหมายลับและวัตถุโบราณที่ถูกเก็บซ่อนมานานหลายชั่วอายุคนเขาค่อยๆเปิดเอกสารสำคัญที่สุดออกมาเป็นจดหมายลับที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ทางการเมืองของชาติหลายสิบปีข้อมูลในนั้นเปิดเผยการสมรู้ร่วมคิดการปกปิดความจริงและพิธีกรรมลับที่เกิดขึ้นใต้ฐานพระพุทธรูปหลายแห่ง ชายชุดดำพยายามเข้าใกล้พระสงฆ์อีกครั้งแต่แรงลึกลับจากสมุดบันทึกดึงเขาออกไปเขายืนก้าวถอยหลังด้วยความหวาดกลัวพระสงฆ์เริ่มอ่านออกเสียงข้อความสำคัญขณะที่แสงทองจากสมุดบันทึกสะท้อนขึ้นบนฝาผนังห้องใต้ดินภาพอดีตปรากฏขึ้นรอบตัวเป็นภาพเหตุการณ์ทางการเมืองและพิธีกรรมลับที่ผู้คนในปัจจุบันไม่เคยรู้ ชาวบ้านด้านบนโบสถ์เริ่มได้ยินเสียงอ่านออกเสียงและเห็นแสงทองลอดผ่านหน้าต่างไม้พวกเขารู้สึกถึงพลังศักดิ์สิทธิ์และความจริงที่กำลังถูกเปิดเผยทุกคนเงียบสงัดรอคอยพระสงฆ์ค่อยๆจัดเอกสารทั้งหมดเรียงลำดับเหตุการณ์และเริ่มเปิดเผยวิธีที่จะคลี่คลายความลับโดยไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรม นี่คือความจริงทั้งหมดสิ่งที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายชั่วอายุคนจะถูกเปิดเผยเพื่อชาติเพื่อประชาชนเพื่ออนาคตของทุกคนพระสงฆ์กล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ทันใดนั้นแสงทองจากสมุดบันทึกส่องสว่างอย่างแรงเผยให้เห็นภาพของผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับความลับเป็นเงาลางๆภาพเหตุการณ์สำคัญที่ถูกปกปิดมานานหลายสิบปีเริ่มปรากฏชัดเจนชาวบ้านที่ซุ่มอยู่ด้านบนเริ่มเข้าใจว่าความลับใต้พระพุทธรูปไม่ใช่เพียงสมบัติหรือเอกสารแต่เป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของชาติ พระสงฆ์หยิบสมุดบัญชีและจดหมายลับอีกหลายฉบับขึ้นมาอ่านทุกอย่างเชื่อมโยงกันชัดเจนว่าการปกปิดความจริงทำให้ชาติผ่านเหตุการณ์ล้มเหลวหลายครั้งแต่ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมที่จะถูกเปิดเผยพระสงฆ์หันไปมองชาวบ้านและพูดเสียงนิ่งทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของชาติจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขณะที่เขากำลังอ่านเอกสารต่อไปแผ่นดินรอบวัดเริ่มสั่นเบาๆแสงเทียนเต้นระบำรอบพระพุทธรูปเสียงลมและเสียงน้ำหยดสลับกับเสียงอ่านของพระสงฆ์อย่างประหลาดทุกสิ่งรอบตัวเหมือนมีชีวิตชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันรอบวัดพวกเขาได้ยินเสียงอ่านและเห็นภาพอดีตปรากฏชัดขึ้นเริ่มเข้าใจว่าความลับนี้เกี่ยวพันกับชีวิตและอนาคตของพวกเขาเอง พระสงฆ์หยุดชั่วครู่มองไปที่สมุดบันทึกแล้วพูดเบาๆแต่หนักแน่นสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นจะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดกาล แรงลึกลับจากสมุดบันทึกเริ่มสั่นสะเทือนรอบๆห้องใต้ดินแสงทองกระจายไปทั่ววัดเผยให้เห็นเอกสารลับสมุดบัญชีโบราณจดหมายและแผนที่ลับที่ชี้ไปยังสถานที่สำคัญหลายแห่งชายชุดดำยืนตัวแข็งเขาไม่สามารถฝ่าพลังนั้นได้พระสงฆ์ค่อยๆเริ่มเปิดเผยเอกสารทีละฉบับต่อชาวบ้านและผู้ที่ควรรับรู้พระสงฆ์ค่อยๆเปิดเอกสารสำคัญที่สุดทีละฉบับแสงทองจากสมุดบันทึกส่องสว่างทั่วห้องใต้ดินเผยให้เห็นข้อความลับรหัสสลับแผนที่และจดหมายโบราณที่เชื่อมโยงเหตุการณ์สำคัญของชาติหลายสิบปีข้อมูลในนั้นชี้ให้เห็นการสมรู้ร่วมคิดการปกปิดความจริงและวิธีที่ผู้มีอำนาจใช้เพื่อควบคุมประชาชนพระสงฆ์อ่านออกเสียงทุกคำทุกประโยคสะท้อนความจริงที่ถูกซ่อนไว้มานาน ชาวบ้านที่อยู่ด้านบนโบสถ์เริ่มได้ยินเสียงอ่านออกเสียงพวกเขาเห็นแสงทองลอดผ่านหน้าต่างไม้ภาพอดีตปรากฏขึ้นรอบวัดเป็นภาพเหตุการณ์ลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผยผู้คนที่เกี่ยวข้องกับความลับปรากฏเป็นเงาลางๆเหมือนมีชีวิตภาพเหตุการณ์สมรู้ร่วมคิดและพิธีกรรมลับปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ชายชุดดำพยายามเข้ามาใกล้แต่แรงลึกลับจากสมุดบันทึกผลักเขาออกไปพระสงฆ์นิ่งสงบมองชายชุดดำด้วยสายตาที่แสดงถึงความมั่นคงและความมุ่งมั่นในการเปิดเผยความจริงนี่คือความจริงทั้งหมด สิ่งที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายชั่วอายุคนจะถูกเปิดเผยเพื่อชาติ เพื่อประชาชน เพื่ออนาคตของทุกคน แสงทองจากสมุดบันทึกส่องสว่างแรงขึ้นเรื่อยๆ เผยให้เห็นสมุดบัญชีโบราณจดหมายลับและเอกสารสำคัญที่ซ่อนอยู่ใต้พระพุทธรูปหลายแห่งในประเทศไทย ภาพเหตุการณ์ในอดีตเริ่มปรากฏชัดทั้งในห้องใต้ดินและด้านบนโบสถ์ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เริ่มเข้าใจว่าความลับนี้เกี่ยวพันกับชีวิตและอนาคตของพวกเขาเอง พระสงฆ์หยิบเอกสารอีกฉบับขึ้นมาเป็นจดหมายที่ชี้ให้เห็นว่าการปกปิดความจริงทำให้ชาติผ่านเหตุการณ์ล้มเหลวหลายครั้งแต่ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมที่จะถูกเปิดเผยเขาจัดเอกสารเรียงลำดับเหตุการณ์ทีละขั้น เพื่อให้ชาวบ้านและผู้ที่ควรรับรู้เข้าใจภาพรวมทั้งหมด ทันใดนั้นแผ่นดินรอบวัดเริ่มสั่นแสงเทียนรอบพระพุทธรูปเต้นรำอย่างรุนแรงเสียงลมและเสียงน้ำหยดสลับกับเสียงอ่านของพระสงฆ์อย่างประหลาดทุกสิ่งรอบตัวเหมือนมีชีวิตชาวบ้านที่รวมตัวอยู่รอบวัดเงียบสงัดพวกเขาเห็นภาพอดีตปรากฏชัดเจนเริ่มเข้าใจว่าความลับนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องสมบัติหรือเอกสารแต่เป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของชาติ พระสงฆ์หยุดชั่วครู่มองไปที่สมุดบันทึกด้วยสายตาจริงจังแล้วพูดเบาๆสิ่งที่ทุกคนกำลังจะเห็นจะเปลี่ยนทุกสิ่งตลอดกาล แรงลึกลับจากสมุดบันทึกเริ่มกระจายไปทั่วห้องใต้ดินแสงทองฉายไปทั่ววัดเผยให้เห็นเอกสารลับสมุดบัญชีโบราณจดหมายและแผนที่ลับที่ชี้ไปยังสถานที่สำคัญ หลายแห่งชายชุดดำตัวแข็งไม่สามารถฝ่าพลังนั้นได้พระสงฆ์ค่อยๆเริ่มเปิดเผยข้อมูลทีละขั้นต่อชาวบ้านและผู้ที่ควรรับรู้ ชาวบ้านมองไปยังพระสงฆ์ด้วยความตื่นตะลึงพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าชะตากรรมของชาติและชีวิตของพวกเขาถูกผูกไว้กับความลับใต้พระพุทธรูปนี้พระสงฆ์ค่อยๆอ่านเอกสารออกเสียงอย่างช้าๆทุกคำพูดสะท้อนถึงความจริงที่ถูกปกปิดมานานหลายสิบปีพลังศักดิ์สิทธิ์จากสมุดบันทึกค่อยๆขยายตัวและแผ่ไปทั่ววัดพระสงฆ์ค่อยๆวางเอกสารทั้งหมดบนโต๊ะเก่าแสงทองจากสมุดบันทึกส่องสว่างทั่วห้องใต้ดินเสียงอ่านออกเสียงของเขาก้องสะท้อนไปทั่ววัดทุกตัวอักษรในเอกสารล้วนเป็นความจริงที่ถูกซ่อนมานานหลายชั่วอายุคนชาวบ้านด้านบนโบสถ์เงียบสงัด พวกเขาได้เห็นแสงทองลอดผ่านหน้าต่างไม้เห็นภาพอดีตปรากฏชัดขึ้นรอบวัดและเริ่มเข้าใจว่าชะตากรรมของชาติและชีวิตของพวกเขาเองผูกพันกับความลับนี้ ชายชุดดำยืนตัวแข็งกลางแสงทองพยายามฝ่ากำแพงพลังจากสมุดบันทึกแต่แรงลึกลับดึงเขากลับไปพระสงฆ์ไม่หวั่นไหวเขารู้ดีว่าหน้าที่ของเขาคือการเปิดเผยความจริงแม้ต้องแลกด้วยความปลอดภัยของตัวเอง นี่คือความจริงทั้งหมด สิ่งที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายชั่วอายุคนจะถูกเปิดเผยเพื่อชาติ เพื่อประชาชน เพื่ออนาคตของทุกคน พระสงฆ์กล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ทันใดนั้นแผ่นดินรอบวัดสั่นสะเทือนเล็กน้อย แสงเทียนเต้นระบำรอบพระพุทธรูปราวกับตอบสนองต่อคำพูดของพระสงฆ์ ภาพอดีตที่ปรากฏในอากาศเริ่มมีรายละเอียดชัดเจนขึ้น ทั้งภาพผู้มีอำนาจที่สมรู้ร่วมคิด การปกปิดสมบัติและเอกสารลับ การตัดสินใจที่เปลี่ยนทิศทางของชาติหลายครั้ง และพิธีกรรมลับที่ซ่อนอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปหลายแห่ง พระสงฆ์หยิบเอกสารสำคัญที่สุดขึ้นมา มันเป็นจดหมายลับและสมุดบัญชีโบราณที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ทางการเมืองหลายทศวรรษ ข้อมูลทั้งหมดชี้ชัดว่าผู้มีอำนาจบางกลุ่มใช้ความลับเพื่อควบคุมประชาชนและสืบทอดอำนาจอย่างไม่ถูกเปิดเผย พระสงฆ์ค่อยๆ อ่านออกเสียงทีละประโยค ทุกคำพูดสะท้อนความจริงที่ไม่เคยมีใครกล้าเปิดเผย ชาวบ้านด้านบนโบสถ์เริ่มเข้าใจอย่างเต็มที่ว่าความลับนี้ไม่ใช่เรื่องของสมบัติหรือเอกสารเท่านั้น แต่เป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของชาติ แสงทองจากสมุดบันทึกฉายภาพเหตุการณ์ในอดีตและเหตุการณ์ปัจจุบันไปพร้อมๆ กัน พระสงฆ์ค่อยๆ จัดเรียงเอกสารและชี้ให้ชาวบ้านเห็นว่าทุกอย่างมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร ชายชุดดำเริ่มรู้สึกหวาดกลัว พลังศักดิ์สิทธิ์จากสมุดบันทึกทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ พระสงฆ์หันไปมองเขาด้วยสายตาที่นิ่งสงบและมั่นคง คุณสามารถเลือกทางของคุณได้ แต่ความจริงจะถูกเปิดเผยไม่ว่าคุณจะยอมรับหรือไม่ เสียงอ่านของพระสงฆ์ดังขึ้นอย่างหนักแน่น แสงทองจากสมุดบันทึกส่องสว่างรอบวัดเผยให้เห็นเอกสารลับ สมุดบัญชี จดหมาย และแผนที่ลับที่ชี้ไปยังสถานที่สำคัญหลายแห่ง ชาวบ้านเงยหน้ามองพระสงฆ์ค่อยๆ เปิดเผยแผนที่และชี้ให้เห็นที่ซ่อนเอกสารสำคัญ พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าการปกปิดความจริงในอดีตทำให้เกิดความวุ่นวายหลายครั้ง และตอนนี้เป็นโอกาสที่จะคลี่คลายปัญหา พระสงฆ์ค่อยๆ รวบรวมเอกสารทั้งหมดและประกาศต่อหน้าชาวบ้าน นี่คือความจริงทั้งหมด สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นจะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดกาล ชาติของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และประชาชนทุกคนต้องรับรู้ความจริงเพื่อก้าวไปข้างหน้า แสงทองจากสมุดบันทึกฉายภาพเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับอดีตและปัจจุบันให้ชาวบ้านเห็น พวกเขาเห็นผู้มีอำนาจเก่าปรากฏตัวเป็นเงาลางๆ เห็นการสมรู้ร่วมคิดและการปกปิดความจริง พระสงฆ์ค่อยๆ สรุปเรื่องราวทั้งหมดให้ชัดเจน พร้อมชี้ทางให้ชาวบ้านและผู้เกี่ยวข้องสามารถแก้ไขปัญหาโดยไม่เกิดโศกนาฏกรรม ชายชุดดำเห็นทุกสิ่งแล้วค่อยๆ ยกมือขึ้นแสดงสัญญาณยอมรับ พระสงฆ์พยักหน้าเบาๆ แสงทองจากสมุดบันทึกค่อยๆ จางลง แต่พลังความจริงยังคงอยู่ในใจของชาวบ้านทุกคน ทุกคนเข้าใจแล้วว่าความลับใต้พระพุทธรูปไม่ใช่เพียงเรื่องในอดีต แต่เป็นบทเรียนและกุญแจที่จะนำชาติไปสู่อนาคตที่โปร่งใสและยุติธรรม คืนนั้นวัดทั้งวัดเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยพลังแห่งความจริง พระสงฆ์วางสมุดบันทึกลงอย่างเบามือ ชาวบ้านที่อยู่รอบวัดรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในใจ ทุกคนเข้าใจแล้วว่าชะตากรรมของประเทศชาติและชีวิตของพวกเขาเองอยู่ในมือของความจริง ความลับที่ถูกปิดมานานหลายชั่วอายุคนได้ถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ พระสงฆ์หันไปมองพระพุทธรูปและยิ้มบางๆ รู้ว่าหน้าที่ของเขาได้สำเร็จแล้ว ความจริงได้ถูกเผยและชะตากรรมของชาติได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ชาวบ้านทุกคนต่างกลับไปบ้านด้วยความตระหนักและความหวัง พวกเขารู้แล้วว่าการเผชิญหน้ากับความจริงแม้จะยากและน่ากลัว แต่เป็นหนทางเดียวที่จะรักษาชาติและอนาคตของตนเอง